วันนี้มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาแนะนำกับคันนี้เลยค่ะ Suzuki Ertiga ปี 2021 สีน้ำตาลสวยหรู ราคาถูกกว่าป้ายแดง 200,000 บาทเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ภายนอกสีน้ำตาลสวย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ พร้อมกระจังหน้าโครเมียมสุดหรู ล้ออัลลอยสีทูโทนขนาด 15 นิ้ว และไฟท้ายเป็น LED มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 2 ตัว ส่วนภายในพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับปุ่ม Push Start หน้าจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ ส่วนด้านหลังผู้โดยสารกว้างขวางนั่งสบายไม่อึดอัดเลยค่ะ Suzuki Ertiga ปี 2021 คันนี้นะคะ ราคา 479,000 บาท ผ่อนเบาๆเพียง 7,900 บาทค่ะ โปรโมชั่นของแถมฟรีประกันฟิกแมน 2 ปีหรือ 20,000 กิโล ลูกค้าท่านใดสนใจ โทรติดต่อได้ที่เบอร์นี้หรือจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ